แปด ช่วงหน้าเพียงขอลอดทีรับหาขำกลิ้งแน่นอนใน Step Right Up ใครเก่งใครได้
Suzuki Deal D-Day ตลอดเดือนตุลาคมนี้รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์พร้อมรับโปรเพิ่มเมื่อนำรถเก่าทุกรุ่นมาเปลี่ยนเป็นรถใหม่ Suzuki พิเศษรับบัตรเติมน้ำมันเมื่อจองภายในงาน สิบห้าถึงสิบหก ตุลาคมนี้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ
ซิม Super Play มาแล้ว ฟรีที่นี่ที่เดียว ดูรายการวาไรตี้แบบ Exclusive พร้อมดูคอนเสิร์ตจาก จี เอ็ม เอ็ม Grammy แบบสดๆ ผ่าน เอ ไอ เอส Play แถมดู YouTube ได้เต็มที่ ห้าสิบสอง กิก และฟังเพลงฟรีได้ไม่อั้น ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้จาก เอ ไอ เอส One to Call
คุณชอบความรู้สึกนี้ไหม เวลาที่ผมคุณสวยได้ดั่งใจ ด้วยสูตรที่ดีที่สุดของซันซิลในขวดใหม่ ให้ผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ สูตรที่ดีที่สุดของซันซิลในขวดใหม่
เล่นอะไรกันอยู่คะ ใช้อะไรซักผ้ามาก็เหมือนจะหอม แต่จะสะอาดจริงหรอ ด้วยพลังแม่ปอเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น ถ้าแค่หอมแต่ไม่สะอาดก็ไม่ผ่าน
พี่ก็แค่อยากลอง
ต้องใช้ Breeze Excel Comfort เท่านั้น พลังขจัดคราบสะอาดแบบตัวจริง พร้อมหอมยาวนานถึง สี่ สัปดาห์ หอมจริงต้องสะอาดจริง หอมนานถึง สี่ สัปดาห์
พลังขจัดคราบสะอาดแบบตัวจริง หอมยาวนาน Breeze Excel Comfort
หอย ขนอขนอต้มยำ เปรี้ยวสีจี๊ดต้มยำเด็ดแซ่บทุกต้มยำขนอต้มยำก้อน
ขนอต้มยำก้อนแซ่บปรี๊ดทุกต้มยำ
เราไปตามหาไอศครีม Paddle Pop Pink Lava กัน ใหม่ Paddle Pop Pink Lava ไอศครีมกลิ่นสตรอเบอรี่สอดไส้ลาวา อร่อย Pink Lava ใหม่และช็อกลาวาจาก Paddle Pop อร่อยเซอร์ไพรส์มีไส้ลาวา
สู้สิบปัญหาผิวและฝ้าแดด
Pond's White Beauty ผสานพลัง เอส พี เอฟ สามสิบ และวิตามิน บี สาม พลัส ครั้งแรกที่สยบทั้งจุดและฝ้าจากแดด ผิวดูสว่างใสอมชมพู พิเศษซื้อ Pond's หนึ่งซองรับดาวหนึ่งดวงที่ร้านติดดาวถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
เมื่อตกเป็นเป้าสายตาก็ต้องมั่นใจว่าผมสวยเต็มแปด ไร้กังวลเรื่องรังแค เคลียร์แปดสัญญาณหนังศีรษะดูสุขภาพดี ให้หนังศีรษะดูสุขภาพดี แปด ประการ ช่วยขจัดรังแคตั้งแต่ครั้งแรก เคลียร์ให้หนังศีรษะดูสุขภาพดี แปด ประการ
ฮัลโหล
ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ย
พ่อ ไม่ได้ยินเลยอะฮัลโหล
พ่อมีเรื่องจะคุยด้วย ออกมาจากปาร์ตี้ก่อนได้ไหม
พ่อผมไม่ได้อยู่ในปาร์ตี้ พ่อเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
พ่อพูดว่า
แฟนต้ากับของว่างเข้ากันเข้ากัน
แฟนต้าเล่นให้ได้เรื่อง ใหม่แฟนต้ากลิ่นแตงโมจี๊ดอยากรู้จี๊ดไงอ่ะลองเลย